อืมอร่อยอ่ะ อร่อยจริงจังก๊อฟ
มันอร่อยบรรยากาศด้วยหรอก
อืม
นี่น้ำยาปู
อร่อยจริงพี่
เหมือนก้อนเลยนะ
เนาะอร่อยนะพูดถึงโอเคเลยนะโอ้แล้วค่ะคิดดูร้านนี้โอเคอร่อยขนาดนี้แล้วอีกอีกร้านหนึ่งแม่งจะเป็นไง
ชิมไหม โทรจองวะ
ยังยัง
แกชอบหนังไก่ แกกินหนังไก่เหรอ
แต่เวลาไปบ้านพี่อ่ะต้องสั่งขนมจีนมากิน
เหรอ
เจ็ดโมงนี่คือต้องไปรอร้านขนมจีนแล้วอ่ะ
หมดใช่ไหม
ใช่ต้องไปรีบไปสายๆหน่อย พร้อมน้ำยาพร้อมผักอ่ะผักมาเป็นถุง ถุงหิ้วเลยอ่ะ มีน้ำยาพร้อม